ครับสวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนรักเกษตรครับ โอ้ยเช้านี้ครับ ลมหนาวมากเลยครับพี่น้อง อันนี้คือ เป็นลมหนาวครับพี่น้องโอ้ ครับบรรยากาศ เช้าๆครับ ที่สวนหนุ่มเมืองชลคนรักเกษตรครับ เขาร่มเบิดพี่น้องเอ้ยเปียดเปียดได้พุ่น หัวลมอวยเลยครับ ลมหนาวครับปลายฝนต้นหนาวครับ เขาหนุ่มเมืองชลเปียดเปียดด้วยครับ เปียดเปียด เบิ่งบรรยากาศครับลมหนาวหิวหิวครับหัวลมอวยแล้วครับ เนาะพี่น้อง เอาแล้วบานนี้เขาก็ ออกห่วงแล้วครับ ตัวพวกเกี่ยวแล้วก็มีครับ ตัวนี้มันเขาแกมครับพี่น้อง เห็นว่าพี่น้อง ว่านี้มันเขาแกมครับมันเป็นเขาเหือว่าสันสาครับ เขา สิบห้าครับ แก่แล้วครับม่วน มันแกมไม่ซื้อดอกพี่น้องม่วนนี่เอาไว้ให้ไก่ ตัวนั้นก็จะเป็นเขาก็ขอครับ เขาก็ขอครับ ดมเปียดเปียดครับ ผ้าม่านดมเลยเพิ่น ดมทับม่านเพิ่นว่า ลมหนาวมา หนาวแต่เมื่อคืนนี่ครับ หนาวมาตลอดครับ ครับเมือง รอบสวนหนุ่มเมืองชลครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ต้นพริก พริกครับ มะเขียบครับอยู่น้ำกันครับ ครับนี่เป็น ฝรั่งจิมจู ครับสวนหนุ่มเมืองชล เนาะ แวกนี่แถวนี่ก็สิเป็น ต้นไม้ครับ ต้นม่วงต้นเขียบนี่แหละครับ รอบๆก็สิเป็นข้างบวบครับ บวบก็เป็นหมาก หลายอยู่ครับมันหักบ่บ่ใหญ่ครับมัน หนุ่มเมืองชล บ่ได้ให้ ไอ้ปุ๋ยมันครับ ลืมข้าว บ่แม่นบักบัวปลูกเทื่อเดียวแล้วก็สิได้กินหมากเลยบ่แม่นครับต้องต้องใส่ ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ ผมก็เลยเฮาก็เอา ใบ เอาไอ้ น้ำมักมาสีดครับเพิ่งมาสีดกำลังออกดอกใหม่ครับกำลังจับ ครับ บวบหลายอยู่ครับ บ่อึดกินหรอกครับบวบ สวนพอเพียง แต่เรายังไม่เพียงพอครับ สวนพอเพียงอยู่ครับแต่ว่าหนุ่มเมืองชลบ่เพียงพอครับต้อง เดินไปต่อไปครับต้องเดินสู่ ครับ เดินรอบๆสวนเนาะครับเนาะ ครับ กะบรรยากาศกะ จังสีละครับ กำลังเขียวขจีครับ ไปฝนต้นหนาว อันนี้ก็จะเป็น นาเถียงกระท่อมทำใจครับ นาเถียงหรือว่ากระท่อมครับ ครับ มี อย่างสิครับ หนุ่มเมืองชลก็จะปลูกไว้หลายหลากหลายครับ ปลูกไว้ให้มัน ผสมผสานกันครับพี่น้อง บ่ได้เน้นอย่างใดอย่างหนึ่งครับปลูกไว้ นำกันเลยครับใส่ฝุ่นที่เดียว จบครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้าเขาใส่น้ำหมักอ่ะ ดินมันก็สิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง พี่น้องพอเบิ่งออกบ่ครับ ถ้าผมใส่น้ำหมักมันดินมันก็สิเขียวแบบนี้ครับ นะครับเห็นบ่ มันก็สิออกเขียวๆแบบนี้ครับ นี่คือ จุลินทรีย์เดินกำลังเดิมเดินครับ กำลังเดิม เดิน เสือเสือมันกำลังเดินเริ่มเดินครับ เป็นบรรยากาศ ครับ หน้าเถียงครับหน้า สำนักงาน สำนักงานก็โหกหลายครับพี่น้องบ่กล้าถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อสำนักงานโหกหลายครับ โหกครับ นี่คือเป็นสำนักงานเป็นกระท่อมทำใจครับ <laughs> กระท่อมของหนุ่มเมืองชล เฮ็ดไว้ ริมสระครับขอบน้ำครับพอได้ ยามมันก็พอได้ส้มปลา ครับพอได้ส้มปลานั่งส้มปลาเนาะพี่น้องเนาะนั่งจิบกาแฟยามเช้า ส้มปลายามมื้อเช้าครับ เป็นพวกกระสังปลา ครับกระสังกบ เนาะ ก็ ยังบ่ เหมือนเดิมครับ กบกับบ่ทันได้จับครับเดี๋ยวหนุ่มเมืองชลจะเอาไปทำพันธุ์ ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นข้างทั่วปีครับ เนาะพี่น้อง ทั่วปี หนุ่มเมืองชล ใส่ให้ ปุ๋ยคอก รอบเดียวครับ เพิ่งให้รอบเดียวครับแล้วก็พ่นน้ำหมัก ครับ ผมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สิได้ให้ใบมันส่ำครับ ใบมันก็สิส่ำ ใบมันก็ออกส่ำๆครับ คันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มันสิช่วยบำรุงดินครับ ตัวนี้ก็สิเป็นขางเก่าครับ เห็นบ่พี่น้อง ขางเก่าตัวนี้ผมก็สิเอา แตงมาใส่ใหม่ เอาถั่วมาใส่ใหม่ กำลังไหวแล้วครับ เป็นรอบๆสวนหนุ่มเมืองชลครับ ต้นไม้ก็เริ่มติดนะครับ เริ่มโตเจริญเติบโตขึ้นมา ครับ มะพร้าว มะพร้าวห้าเดือน ห้าถึงหกเดือนครับ ครับ นะครับ เป็นรอบๆสระหนุ่มเมืองชลเนาะครับเนาะ ครับ ตอบทงให้ทงหน้า สวนพ่อสวน ผสมผสานครับ สวนผสมผสาน สวนพ่อเพียงครับ แต่ บ่ทันเพียงพอครับหนุ่มเมืองชลบ่เพียงพอครับ ต้องเดินหน้าต่อไปครับ ขอบอกเลยว่าครับ สำหรับเฮ็ดสวนเกษตรครับหนุ่มเมืองชลก็ บ่ได้ บ่ได้เน้น ว่าจะซื้อจะขายหรอกครับ คืออันนี้มันเป็นการเฮาเริ่มต้นครับเฮา ปักฐานไว้ซื่อๆครับ เพื่อเฮาไป เพื่อเฮาทำงานประจำเฮาไปบ่รอดบ่มุ่มเฮาก็ จะได้กลับมาบ้านเฮา มาอยู่บ้านเฮา มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮามา เพื่อจะได้มีอาหารบริโภค พอพออยู่พอกินครับก็ บ่ร่ำบ่รวยก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินครับ แต่ว่า ก็ เฮ็ดเพื่อเป็นพื้นฐานครับ คัน คันสิให้ว่าลาออกจากจากงานประจำมาเฮ็ดเลยมันมันมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มเมืองชลก็คิดว่าคือกัน แต่ว่า หนุ่มเมืองชลก็เฮ็ดเป็นฐานไว้ซื่อดอกครับ ฐานรองรับครับ เพื่อ เพื่อหากว่าเมื่อใดวันหนึ่งเราแก่โตไปเราทำงานประจำเราไปบ่ไหวครับนั่งรถนั่งเรือไปทำการทำงานบ่ไหว เราก็ต้อง มาจบชีวิตอยู่นี่ล่ะครับ นี่ล่ะคือชีวิตบั้นปลาย คือฐานชีวิตบั้นปลายครับ เฮ็ดไว้ครับปลูกกกไม้ไว้ บ่เสียหายดอกครับ แต่ซื้อลอตเตอรี่ก็ยังซื้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างบนครับ ครับนี่ก็สิเป็นทางเข้าครับ สวนหนุ่มเมืองชลครับ ทางเขาของสวนก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เห็นบ่ครับข้างล่างก็เป็นสระ อันนี้ก็เป็น สวนอ้อยครับ สวนอ้อยหนุ่มเมืองชลเฮ็ดไว้ เพื่อว่าจะเป็น ต้นพันธุ์ครับ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็อ้อย ในอายุ กี่เดือนนะครับพี่น้อง เมษาพฤษภา เมษา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาห้าเดือนครับ ไว้ในอายุห้าเดือนครับ ก็ ใช้ได้นะครับ นะครับ หนุ่มเมืองชลเฮ็ดไว้ เป็นท่อนพันธุ์ครับ ช่วงนี้บ่ทันได้ ว่าจะขาย ครับคือเฮ็ดเป็นท่อนพันธุ์เดี๋ยว หนุ่มเมืองชล ให้มัน ต้นสูงกว่านี้ก่อนครับ จังจะเลยตัดครับแต่ว่าตัดเป็นบางส่วนนะครับ ลมพายุเข้ามาช่วงพายุครับหนุ่มเมืองชลตัดไปได้ช่วงหนึ่ง ตัดไปขยายพันธุ์ครับ ตัวนี้ก็ เห็นบ่ครับพี่น้อง พาเดินรอบๆหน้าสวน มัน ติดดูครับ พวมงามครับพี่น้องเนาะ ไปก็พวมงามเลยล่ะ ครับ เป็น อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลจะเฮ็ดเป็นท่อนพันธุ์ครับ คือช่วงนี้เฮาบ่ทันได้เน้น บ่ได้เน้น ขายลำครับ คือเฮาต้องขยายไปเรื่อยๆก่อนครับต้องขยายมันหลายๆก่อนครับ อันนี้คือหนุ่มเมืองชลเฮ็ดไว้ ประมาณบ่ถึง บ่ถึงไร่ครับ หนุ่มเมืองชลก็ ครับ เฮ็ดไว้ เพื่อจะขยายพันธุ์ครับเนาะพี่น้องเนาะ เห็นที่พี่น้อง ตอนซ่อนบ่ครับ สองสายพันธุ์นะครับพี่น้อง ตัวข้างในก็สิเป็น ไอ้ สิงคโปร์น้ำผึ้ง สิงคโปร์น้ำผึ้ง พายุมาเฮ็ดมันดมครับพี่น้องมันดม แต่ว่าหนุ่มเมืองชลก็บ่ทันได้ตัดครับก็คือตัดต้นต้นแม่มันไปก่อนครับ เฮาตัดต้นแม่มัน เฮาก็ให้ลูกมันขึ้นใหม่ครับต้นแม่มันเฮาก็ไปเฮ็ดถอนพันธุ์ต่อครับ เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ ครับ อันนี้ก็ มันก็ จะ โตแบบนี้แหละครับ เราก็มาคอยหลอกกาบเขาเนาะครับเนาะอ้อยอินทรีย์ครับหนุ่มเมืองชลบ่ได้ฉีดยาครับ บ่ได้ใส่สารเคมีครับ เป็นอ้อยอินทรีย์ครับ พอมันกาบมันขึ้นสูงเราก็ เราก็มาหลอกกาบมันครับ หลอกกาบมันออกเพื่อจะให้มัน บ่ให้มีมดมีแมลงมาอาศัยครับ บ่ให้ที่พักพิง ไอ้ มดแมลงครับ เพื่อสิมาเจาะลำอ้อยเฮาสิให้มันลำอ้อยเฮาบ่งามครับ ครับ หนุ่มเมืองชลก็บ่ค่อยได้ขึ้นมาครับ ก็ส่วนมากก็เฮ็ดอยู่กับ กับกบกับปลาเนาะครับเนาะ ครับ เราต้องลอกกาบมันเนี่ยนะครับพี่น้อง ลอกกาบมันออกครับให้มัน ให้มันสัดครับให้มันลำมันยืดครับแล้วก็ แมลงมดแมลงก็สิบ่ได้บ่มีหม้อง อาศัยครับ แตกหลายแล้วครับเป็นยี่สิบกว่าหน่อครับ มันสิแตกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ คือจั่งซี้ก็ บ่ทันได้ลอกครับ หนุ่มเมืองชลบ่ทันได้ลอกออก เราต้องมาลอกกาบมันออกเนาะพี่น้องเนาะ มันยืดครับให้ปองมันยืด ครับ แล้วตอน จังสิมาลอกใหม่ครับพี่น้องพาพี่น้องเดินชมก่อนมันสิบ่ทั่ว <laughs> อันนี้มันเป็นรุ่น รุ่นที่สองครับพี่น้องผม เอาท่อนพันธุ์มาขยายอีกครับมันก็เป็นรุ่นที่สอง ไก่มาเขี่ยเหงามันมุนเบิดครับโอ้ย ครับเห็นบ่พี่น้อง ครับ นี่ครับ ไอ้พายุอีหยังเกาะวังหัน หนุ่มเมืองชลบ่โอ้ย มาเฮ็ดอ้อยหนุ่มเมืองชลดมเบิดแล้วนี่ละนาดเลย บ่เป็นหยังครับบ่มีปัญหาดมดมมันบ่ตายครับ ดมแล้วผมก็ตัดต้นแม่มันครับ ผมก็ตัดต้นแม่มัน เดี๋ยวจังเอา ต้นแม่มันไปขยายไปปลูกต่อครับ มันก็ ครับ ต้นดูมันก็จะแตก หน่อแตกแหนงขึ้นมาใหม่เนาะครับเนาะ บ่เป็นหยังครับ เอาตัดต่อมัน ต่อปรุงใหม่บ่เป็นหยัง อ่าเห็นบ่พี่น้อง งามบ่ งามบ่พี่น้อง ก็บ่งามปานใดดอกครับหนุ่มเมืองชลก็บ่แม่นคนขยันปานใดก็ เฮ็ดไปซั่นนะครับ สวนเกษตรขี้คร้านครับแนวนี้ เฮ็ด สวนแบบขี้คร้านครับ ยามมื้อเช้ามาก็เฮ็ด สวยมากก็นอนเว้นครับ เกษตรนอนเว้น ค่ำมาก็จังเฮ็ดอีกครับตะเวนตกดินจังเฮ็ดครับ อันนี้จะเป็น ขอกควาย ขอกควายหนุ่มเมืองชลครับ มาท่านมามาปิดไฟพี่น้องก็ ควายก็หนุ่มเมืองชลก็ ซื้อมาขายไปครับพี่น้องบ่ได้เลี้ยงไว้เป็นมรดกพี่น้อง ใครสนใจก็ เข้ามาซื้อก็ได้ครับควายงามครับ มาเบิงมาเยี่ยมชมเบิงครับใครสนใจ ควาย หนุ่มเมืองชลก็ เลี้ยงควายไว้ซื้อมาขายไปครับมาคุ้นแต่ก็ขายไปครับ บ่ได้เลี้ยงไว้เพื่อจะเป็นมรดกอิหยังแนวใดครับ ข้างในก็สิเป็นไก่ไข่ได้จักหน่วยบ่มื้อนี้ บ่ทันได้เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ไสน้อไก่บ้านก็มีครับ ไก่บ้านนี่ล่ะตัวการเคลียร์อันนี้ อันนี้ก็ไก่ไข่ครับ มีไข่แล้วได้ครับพี่น้องนั่น ได้ไข่ได้ หนุ่มเมืองชลยังบ่ทันได้เก็บไข่อยู่ ได้ประมาณสามสี่หน่วยครับ สี่หน่วย สี่ฟอง ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ หนุ่มเมืองชลก็ ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศลมหัว ลมอ่วยเพิ่นว่าหัวลมอ่วยเนาะพี่น้องเนาะ หัวลมอ่วยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า หัวลมอ่วยแล้วบักหลาว่าซั่นซั่นเอาดูกับเมียบ่เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าแนวนี้สำหรับผู้บ่าวเนาะครับเนาะโอ้ยข่วยมา ของต้นบักนาว มันอุ้ยปุ้ยเลยเมื่อวานนี่ ครับ ข่วยมันหิวหญ้าแห้งมันมาของมุนวัดกงบักนาว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มเมืองชลก็ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เอา มาจบกันมองนี้แล้วครับ นี่ครับ ไผ่จิมชุง ไผ่ยังก่อนพี่น้องไผ่กิมซุง ครับ อายุ หกเดือน ครับเห็นว่าพี่น้อง อายุหกเดือน มีหนอเต็มเหงาเลยพี่น้องเลย มีแต่ต้นนั่นนะครับม่วนนั่นก็กำลังแตกกำลังขึ้นครับกำลังปลูก ผมปลูกไปสี่สี่กอครับ ไผ่ไผ่กิมซุง เอาไว้ กินหนอมันเนาะครับเนาะยามแล้งเนาะยามบ่มีหน่อไม้ พอได้กินหนอมัน ครับ หนุ่มเมืองชล ก็บ่มีหยังหลายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าส สวัสดีครับ